ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังครับ ท่านกำลังฟังเสียงของทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ เรากำลังคุยกันในหัวข้อ เยี่ยมบ้านแฟนรายการ ซึ่งคุยให้ฟังมาหลายตอนแล้ว ช่วงที่ผ่านมาผมก็คุยเรื่องการเก็บเกี่ยวมะขาม การบริหารจัดการ ผักและก็การปลูกผักล้มลุกกึ่งล้มลุกผักยืนต้น คราวนี้ คราวนี้ยังอยู่กับเรื่องของผักครับ จะพูดถึงการปลูกผักว่า ถ้าสมมุติ เรา มีความคิดว่าจะปลูกผักขาย หรือแม้แต่ปลูกผักกินเองก็ตามเนี่ย เราก็จะต้อง ปลูกผักโดยที่ดูว่า ช่วงไหนผักอะไรแพง ผมก็ยกตัวอย่างให้ฟัง ว่าถ้าหน้าฝน ผักที่แพง คือผักชี และผมก็อธิบายความว่าแพงเพราะอะไร แพงเพราะหนึ่ง พื้นที่ส่วนหนึ่งถูกน้ำท่วม ส่วนที่สองแพงเพราะว่าฝนที่ตกลงมานั้น ทำให้ผักชีเน่าตายเพราะเชื้อราสาเหตุที่อยู่ในดิน และผักชีชอกช้ำจากฝนที่ รุนแรง ผมก็บอกว่าถ้าหน้าฝนเราก็ปลูกผักชี พอหน้าหนาว เราก็ปลูกผักที่มันแพงหน้าหนาวเช่น ชะอม ผักหวานบ้าน อย่างนี้เป็นต้น นะฮะ และผมก็แนะนำ วิธีปลูกผัก ในฤดูฝน กับปลูกผักในฤดูหนาวหรือฤดูแล้ง การเตรียมแปลงการบริหารจัดการก็ต้องต่างกันไปซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยๆคุยให้ฟังนะฮะเอาเรื่องผักชีก่อน ผมบอกว่า ถ้าเราลงทุน ทำแปลงผักชี โดยที่ยกล่อง สูงขึ้นมา ตามระบบราก คือการปลูกพืชผักนั้นร่องจะสูงเท่าไหร่ ก็แล้วแต่ว่าผักที่เราจะปลูก รากมันลึกแค่ไหน ถ้าปลูกหอมปลูกกระเทียม คุณก็ไม่ต้องยกร่องสูง เพราะว่า รากมันนิดเดียว แต่ถ้าเราปลูกผักชี รากมันยาวรากมันลึก เราก็ต้องเตรียมแปลงลึกหน่อยสูงหน่อย และจัดระบบระบายน้ำ แต่สิ่งสำคัญคือ เราต้องทำหลังคา กันฝน ให้ผักชี โดยไม่ต้องไปทำโรงเรือนปลูกต้นไม้ใหญ่โตมโหฬารสูงเข้าไปสองเมตรสามเมตรไม่ต้อง นะฮะ ทำสูงขึ้นมาสัก ห้าสิบเซนเมตรหนึ่งพอแล้ว แล้วเราจะมุง หลังคาโดยทำทรงจั่วหรือทรงโค้ง ก็ได้ แล้วเอาพลาสติกใสเนี่ย มามุงหลังคาให้ ขนาดความกว้างของแปลง ก็แค่ยืนทางซ้ายยื่นมือเข้าไปทำ ถึงกลางแปลง นะอยู่ทาง ทางขวายื่นมือเข้ามาปฏิบัติการได้ และเราต้องควบคุมระบบน้ำด้วยตัวของเราเอง หลังคา ไม่จำเป็นต้องไปมุงถาวร อาจจะทำแบบตลบได้ ตอนเราเตรียมแปลง เราให้แสงแดดฆ่าเชื้อ นะถ้าเผื่อว่ากลัวสารเคมี เราก็เอา เชื้อ ไตรโคเดอร์มา เมื่อวานมาคลุก ป้องกันไว้ แต่ถ้าเราหาไม่ได้มันไม่มี เราต้องใช้สารเคมีป้องกันกำจัดแล้วก็สารกำจัดเชื้อราราดรด โดยที่ไม่สนใจแล้วว่าจะมีเชื้อราชนิดไหนอยู่อย่างไร นะขอให้ดินปลอดเชื้ออย่างเดียว นะครับจากนั้น เราก็ปลูกผักชีแล้วเริ่ม มุงหลังคา เพราะว่าผักชีมันเสียหายเพราะว่าเมล็ดฝนเม็ดฝนที่ตกลงมาเนี่ยมันแรงผักก็จะช้ำ และถ้าคนเตรียมแปลงไม่เป็นไม่เตรียมแปลงให้นูนหลังเต่าไปทำเป็นกระทง พอต้นใดต้นหนึ่งมันติดเชื้อ เชื้อรา Sclerotium rolfsii ทำให้เกิดโคนเน่า Fusarium ทำให้ต้นเหี่ยว ตาย และถ้าทำเป็นกระทง น้ำมันก็จะ พาไปทั่วทั้งแปลง มันก็จะพาเชื้อไปทั่วทุกต้น ก็เสียหาย เพราะฉะนั้น เราก็ให้น้ำ แต่พอเพียง โดยเราควบคุม การให้น้ำของเราเองด้วยการเดินระบบน้ำ จะฉีดเป็นมินิสปริงเกอร์เข้าไป อย่างนี้เราก็จะได้ผักชี โลละร้อยห้าสิบโลละสองร้อย ก็กะจังหวะให้ดี นะครับ นี่ก็คือผักแพงในฤดูฝน ยกตัวอย่างผักชี แต่ว่าถ้าใครลงมือปลูกระยะนี้ เราก็เหลือเวลาประมาณสองเดือน ที่เราจะปลูก ผักเพื่อการขาย ในเทศกาล กินเจ หรือบางคนเรียกเทศกาลถือศีลกินผัก ท่านก็ดูแล้วกัน ผักอะไรที่ท่านเก็บเกี่ยวได้ ภายในระยะเวลาสองเดือน นะถ้ายาวกว่านั้นมันเก็บเกี่ยวไม่ได้มันก็เลยเทศกาลกินเจไปแล้วท่านก็ดูว่าตลาดเขาใช้อะไรเยอะแต่ถ้าเอาแบบได้เงินเร็วที่สุด ก็คือผักบุ้ง สิบห้าวันถึงยี่สิบสองวันเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้ว นี่คือผักแพงหน้าหนาว หน้าฝน นะฮะ ทีนี้เราไปดู ถ้าเราบอกว่าอพอเข้า ทีนี้หน้าฝน การเตรียมแปลง ในหน้าฝน เนื่องจากว่าฝนมันแรง ฝนมันชุก ฝนมันตกหนัก ตกนาน ตกซ้ำที่ ท่านต้องจัดแปลง แปลงต่อแปลงโดยเว้นระยะ ระหว่างแปลงให้เป็นร่องระบายน้ำที่มันกว้างหน่อยอย่างน้อยเอาสัก ศอกหนึ่งเลย แทนที่ปกติเนี่ยจะเป็นรูปลิ่มธรรมดาเนี่ย นะฮะ ไม่ต้องไปเสียดายพื้นที่ มันจะช่วย เรื่องระบายน้ำทำให้น้ำไม่ท่วมเพราะน้ำท่วมผักไม่จำเป็นต้องท่วมล้นผิวดิน แค่น้ำท่วม รากของผักก็ถือว่าน้ำท่วมแล้ว นะครับ อ่ะคราวนี้พอไปดู หน้าหนาว หน้าหนาวอะไรแพงครับตำลึงแพง เพราะว่า อะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟัง นะ ชะอมแพง นะครับผักหวานบ้านแพง อ่ะไปดูตำลึงก่อน ตำลึงแพง เพราะว่าตำลึงไม่แตกยอด ไม่มีน้ำให้ มันก็ไม่ค่อยแตกยอด ในขณะที่มันแตกออกมา หน้าหนาวเนี่ย มันจะมีเพลี้ยอ่อนเยอะ นะเพลี้ยอ่อน มันก็จะดูดกินน้ำเลี้ยงที่ยอด ยอดก็ไม่ค่อยเจริญเติบโต นะครับ ในขณะเดียวกัน ก็จะมีโรคชนิดหนึ่ง ที่ชอบอากาศเย็นๆ คือโรคราแป้งขาว เพราะฉะนั้น เคล็ดลับการปลูกตำลึงหน้าหนาว หนึ่ง ระบบน้ำสปริงเกอร์ ต่อให้สูงกว่า ซุ้มที่เราปลูกตำลึง ซึ่งไม่จำเป็นต้องทำสูงนะ นะเตี้ยๆแค่มาแค่เรายืนเก็บยอดได้เลยอะ สะดวกสบาย นะครับ อันนี้ก็ ติดสปริงเกอร์เหมือนว่า เป็นฤดูฝน นะครับ น้ำที่มันเยอะเนี่ย มันจะช่วยลดปริมาณเพลี้ยได้ด้วย นะครับ รวมทั้งแมลงปากดูด แต่ถ้าท่านไม่มั่นใจ เราก็เอาคิวเทอร์ ปราบเพลี้ยปราบหนอน ฉีดเข้าไปหน่อย นะและเราเก็บผลผลิตหลังจากสารหมดฤทธิ์แล้ว อีกโรคหนึ่งที่จะทำให้ตำลึง ใบเริ่ม เป็นฝ้าขาวๆ แล้วก็จะแห้งตาย ก็คือโรคลาแป้งขาว เราก็ใช้สโตรบี้ นะครับ เราก็ใช้สโตรบี้ในการที่จะไป ฉีดพ่นป้องกันโรคลาแป้งขาว อย่างนี้เราจะเก็บตำลึงขายได้ ในขณะที่คนอื่นเขาไม่มี เหมือนกันครับชะอม ต้นมันสูงแค่ไหน เราต้องต่อท่อสปริงเกอร์ ขึ้นไปให้สูงกว่า และหน้าแล้ง แมลงที่จะมาดูดกินชะอมคือ แมลงหวี่ขาว นะครับ แมลงปากดูด เราก็ ใช้ สารป้องกันกำจัด ถ้ากลัวสารเคมี เราก็เอาสารอินทรีย์ ที่ชื่อว่า พรีแอม นะฮะ เอาไปฉีดเพื่อที่จะป้องกัน นะเป็นสารอินทรีย์ในระบบเกษตรอินทรีย์ก็ใช้ได้ เพราะว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติ นะครับ อย่างนี้เราก็จะได้ชะอม หรือแม้แต่ผักหวานปฏิบัติเหมือนกัน ผักหวานบ้านเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็จะแพงในหน้าหนาว หน้าหนาวฟ้าฝนไม่ค่อยมี ร่องระบายน้ำเราเล็กลงมาหน่อยได้ เพราะระบบระบายน้ำ เราทำทันอยู่แล้ว นะครับ นี่ก็คือเคล็ดลับ ผักแพงนะครับ
เฟสทริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสทริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผล ต้นข้าว ดูดซึมกินไว ได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร